มากันกี่คนนะเจ๊ มากัน จ้า
เจ้าภาพเลี้ยงอาหาร
มาทำบุญเขาเหรอ
หมูอบน่าทานมาก
มาทำบุญนะ
แม่ค้าก็สวย
หนูขอกระดาษหน่อยดิลูก เขาถ่ายไหมคะแล้ว เขาไม่ขายคนขายนะขายแม่ค้า
สวัสดีครับ อาครับผมเป็นตัวแทนของลุงชนนะครับ มากล่าวขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมร่วมงานทำบุญล้งใหม่ของลุงชนนะครับ ก็เป็นล้งที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้วันดีวันที่สี่ เดือนสี่ไม่ใช่วันที่สี่ครับ เดือนสี่ขึ้นหนึ่งค่ำลุงชนบอกว่าเลขหนึ่งเป็นเลขที่ดีนะครับ เราก็จะเป็นที่หนึ่งตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้แขกทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ ได้อิ่มหนำสำราญกับอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ ศิลปินอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ปีหน้าลุงชนฝากกระซิบมาว่าเดี๋ยวมีแบบนี้อีกแน่นอนครับ ขอเสียงปรบมือให้ลุงชนด้วยครับ โอเคครับแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านพบกับหมิวเขมจิราวงศ์ทองได้เลยครับ
ไม่ต้องเลยอันนะอันนะไม่ต้องเลยแบบนี้ฉันเคยเจอมาจนรู้แล้วรูปหล่อไม่แม่ได้เพีย แต่ ดีแต่มีเมียแล้ว คบไป ขอบคุณค่ะ คนไหนโอ๊ยแดนเซอร์ ได้ไงอ่ะ คนคนละตาเก ก็มองเป็นกัน เราลองมาผูกสัมพันธ์ รักกันให้มันสุข วายอ่อน ลาโต แล้วกลับกลับยามอง โชว์ลาเธอในคนดี ยังไง สะดุ้งสะดุ้งตกใจ ที่เรา ไปนี่ว่า สะดุ้ง เมื่อกี้แม่บอก โอ้ยขอบคุณนะคะลูก หกคนใช่ไหมเดี๋ยวเป็นตัวแทนนะคะมอบให้กับนักดนตรีทุกคนสุดยอดมากเลยปรบมือหน่อยได้ไหมคะเนี่ยเจ้าภาพใจดีมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้สุดความสามารถนะ เดี๋ยวเราไปแบ่งกันคนละครึ่ง มาต่อกันเลยจ้า โอ้โหนักดนตรีมีสบายทุกคนทางทางทางไม่ได้แต่ มันอดที่
เจ้าของเจ้าของลงวันนี้นะคะ ลงที่ห้าแล้วค่ะ ขอให้คุณพ่อเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อวันนี้สนุกไหมคะ
อุปสรรคใดๆเลยนะคะ
สนุกไหมคะคุณพ่อ
สนุกมาก
โอ้ยน่ารักมากๆเลย
ขอให้เปิดลงใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ
นักดนตรี
ลงหนึ่ง
นักดนตรีได้รับรางวัลแล้วโอ้ย แบงค์อะไรอะ แบงค์อะไรนะ แบงค์พันเดี๋ยวดูแบงค์หนูแป๊บ โอ้โห
มีประท้วงมีประท้วง
นักดนตรี แบงค์พันแตกแล้วนักร้องร้องคอแตกยังได้แบงค์ร้อยอยู่เลย
คุณบอยแจกแบงค์
แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่านานๆทีนักดนตรีกระดาษแบนเราจะได้แบบนี้นะคะ เพราะคนนั้นยืนเฉยๆได้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ขอบคุณมากๆนะคะคุณพ่อที่เมตตาท่านนักร้อง
ว่าไก่ชนวัวชนนกกรงปลากัดน้ำรักร้อยนัด อะไรนะจ๊ะ
ลูกสาวหมดเนี่ย สาวเพิ่งเกิด
เดี๋ยวแต่หลานสาวเพิ่งเกิดมาตอนนี้กี่กี่กี่ขวบแล้วอายุเท่าไหร่
สี่เดือนเนี่ย
ผมน่าจะมาร้องปีที่สิบเอ็ด สิบสองผมถึงจะได้คุยกับน้องครับขอบคุณมากครับคุณพ่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะกล้องคุณพ่อตรงกลางนิดนึงฮะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ดีอีกหนึ่งท่านนะครับ อะไรนะคุณพ่อ
พวงมาลัยเดี๋ยวเอาทีหลังต้องจบ
คุณพ่อบอกพวงมาลัยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังตอนจบ สำหรับสำหรับคุณพ่อและพี่น้องชาวจันทบุรีตอนไหนผมก็รอได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณมากครับแต่น้องซันด้วยขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นเจ้าภาพนะครับที่ให้ความเมตตาพวกเราได้มาร่วมทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อ
เราแค่เศษดินเขามีก็ดาว เราดินห่างฟ้า ของห่างกาฟ้าห่างตัวเขา ได้แค่รักไม่กล้าบอกเจ้า เศษดินห่างดาวเข้าใจเข้าใจ อยากบอกว่ารักแต่จนยิ่งนักฐานะทางบ้านมองแค่น้ำเท้าเรายังต่างกัน ร่วมสนุกกับเรานะครับช่วงท้ายวันนี้มีสุดพิเศษแน่นอนเอาคุณพ่อขึ้นเลยครับเนี่ยคุณพ่อสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งไปครับพ่อโทษนะ เออไม่ทราบว่า ตอนน้องฟองขึ้นนี่เขามอบซองให้แดนเซอร์ไหมครับ ยังใช่ไหมผมลองมอบให้แดนเซอร์เลยโอเคคุณพ่อแต่ผมมีดอกไม้แบบเขาใช่ไหม มีใช่ไหมครับพ่อ อ๋อมีพวงมาลัยตอนจบด้วย เอาแบบเกทับเลยเอาพวงมาลัยตอนนี้เลยได้ไหม อ๋อตอนนี้เอามะม่วงไปก่อน โอเคครับพ่อขอบคุณพ่อด้วยครับขอบคุณครับ เมื่อสักครู่เพลงสนุกสนานจากน้องหมิว น้องฟอร์มไปแล้วนะครับช่วงนี้มาเป็นช่วงของซันบ้างแต่ซันจะมาทางแบบรำวงให้ทุกท่านได้รำวงร่วมกันครับมาครับเพลงช้าอีกสักหนึ่งเพลงและเดี๋ยวเราโจ๊ะโจ๊ะกันแบบไปไหนแน่นอนเป็นละครจากใจของคนที่รักฟังออกจะเป็นของจากที่จริง ให้เธอรู้ไว้เลย ถ้ารักแต่แต่คงยกให้พี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำในต้องผิดหวังต้องเจ็บต้องช้ำ